ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามมากราบพระอาจารย์แจ็คค่ะพี่น้องค่ะ วัด หนองพี่น้องเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบรรยากาศวัดพระอาจารย์ก็เงียบสงบเย็นสบายค่ะพี่น้อง ค่ะ ศิษยานุศิษย์หลวงปู่ใหญ่ฮะเนาะค่ะพระอาจารย์สายฝนค่ะพี่น้องค่ะ งามงามเชียวต้นไม้พระอาจารย์คะนมัสการเจ้าค่ะ พระอาจารย์ไทยเห็นหน้าได้บ่เจ้าค่ะ
ได้
ค่ะเนาะพระสาธุเจ้าค่ะ ค่ะเพราะว่าต้นไม้ลงไปส่งพระอาจารย์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ครับเอาไปปลูกวัดป่าศรีวิไล
ค่ะ วัดป่าศรีวิไล
ต้นอัชฌพลนิโคธ
ค่ะ
อัชฌพลนิโคธ พญาไม้
พญาไม้
พญาไม้มีห้าอย่างโพไซไกรกลางอัชฌพลนิโคธเกรียงไกร
มีห้า โพไส้ไก่กลาง
ครับ
เนาะ
โพไซไกรเกรียงไกรอ่ะ
เกียงไก่อ๋อค่ะ
ต้นโพต้นไทรต้นเกรียงไกรต้นกลางแล้วก็ต้นอัชฌพลนิโคธ
ค่ะ ค่ะ
ตระกูลเดียวกันอ่ะ
ค่ะ
หลวงพ่อเขาบอกนะ
จ้า
เขาบอก
ค่ะ โอ้เป็นห่มเป็นเงาค่ะตอนมันใหญ่มากสิเป็น
แค่ ไร่หนึ่งไปแล้วกิน
ค่ะ
ครับแต่ทำมันสมบูรณ์นี่เลย
มัน ค่ะ
ไร่หนึ่งแพร่ไปไร่หนึ่งเลย
โอ้ค่ะ
กินเบิดเลย
จ้า
หลวงพ่อเล่าวายังก็ นักบุญแห่งพื้นป่านักฆ่าแห่งพงไพร
นักบุญแห่งผืนป่านักฆ่าแห่งพงไผ่ค่ะพี่น้องค่ะ
ต้นอื่นยุคไก่มันจะกินเบิดนะ
กินหมด <laughs>
ต้นไส้มาเห็นว่าต้นไส้มันกินต้นไม้
ค่ะ
ต้นโพมันกินต้นไม้นะ
ค่ะ
กินเบิด
พระอาจารย์ได้พันธุ์มาจากไสคะเนี่ย
มาพูดแล้วมาจากหลวงพ่อพูดแล้ว
โอ้มาพอเอา
ครับครับเอาเม็ดมาเก็บเม็ดมา
โอ้
มันล้นนี่ยังเม็ดยังกับไปเก็บเอาอยู่หันละเอาเสื้อเอาแนวไว้
โอ้ยสั่นเดี๋ยวมากวันไหนเอามาเพื่อความพระรวยจากสองอันต้นได้เด้อเจ้าค่ะ
ว่าอ๋อจะเจอแล้วนี่เข้าไปที่ลานนี่
ค่ะ ค่ะจะเอาไปปลูกร้านถ้ำไว้ให้แม่ซี่ไว้จักสองต้นนึง <laughs> ค่ะ
ว่า ถ้าสนใจกับปลูกเด้ เยอะแยะเด้
เพราะเป็นโฮมเป็นเงาเนาะเจ้าค่ะเนาะ
เดี๋ยวเมสซี่ไปปุ่นก็สิเห็น
ค่ะ
พอเห็นแล้วเดี๋ยวก็มีเยอะแยะ
ค่ะ
เอาพอไปเยอะเยอะ เนี่ยต้นไส้ซุ้มเนี่ยจะมาปลูกไว้
ค่ะ
ต้นไผ่ก็มาตะพุ่นเบิดเด้เนี่ย
ค่ะ
เอาเม็ดมาตะพุ่นนะเอาเก็บเม็ดมาพอยุปุ่นมันใหญ่แล้ว
เก็บเม็ด จ้า
ใหญ่แล้วมันโลนมาเขาก็เก็บเม็ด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 เก็บมาเพาะ
ค่ะ
ไว้
โอ้คันว่าเป็นโฮมนี่มากๆต่ออาจารย์กำลังตอนนี้กำลังเอาดินลงใหม่ขยายอันเฮ็ดลานถ้ำให้แม่ซี่เพิ่นน้อยๆนึงเจ้าค่ะบ่เฮ็ด
เป็นโฮมเป็นโฮม ครับ มักน้ำ โอ้ดีดี มักน้ำ
อ๋อค่ะ
อยู่ใกล้ๆน้ำอยู่ใกล้ๆน้ำเชอะๆแฉะๆที่แห้งมัก
ปลูกไว้ข้างสระเลยนะ
โอ้ใส่
ปลูกไว้ข้างสระพอดีจกสระ
ครับโอ้ยผมเหมาะเลย
ค่ะ
นี่ละหลวงพ่อเขาแรกๆปลูกกล้วยก้อนเอากล้วยไปปลูกก้อน
ค่ะ
กล้วยปลูกอ้อมแล้วก็ซุ่มเนี่ยใส่เลย
ค่ะอันได้กล้วยได้เบิดแล้วค่ะกล้วย
ใส่ โอ้สาธุหลายๆ
<laughs> ค่ะ
จักไรอะไรอยู่หัน
4-5 ไร่นึงจ้ะ
เหลือกิน
ค่ะ มีแต่แม่ซี่ผู้เดียว
สำหรับเฮานะ สำหรับเฮานะพ่อแล้วหาไรหกไรถ้าหลวงพ่อมันบ่พ่อหรอกของหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นร้อย
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังเฮาเนี่ยหาไร่10ไร่นี่เหลือกินแล้วพอแล้ว
ค่ะเนาะเอาน้อยๆค่ะ
พอแล้วเหลือกิน
อืม นี่
ก็ปลูกป่าปลูกดงไปหั่นให้ย่างเอาไปมันบ่เห็นป่าเลย
ค่ะ
โอ้ยดีแท้
เนาะค่ะโอ้ห่ม
สาธุได้หลายคุณเมซี่ตามสบายเลย
ค่ะ
ตามสบายโอ้นึกว่าเมซี่เฒ่าโอ้สาวตัวนี้
สาว
เมซี่สาว
ค่ะ
เดี๋ยวไปพร้อมกัน
ค่ะ
ไปพร้อมกันนี่เจียวต้นไม้ใส่ละขั้นเนี่ยจักสิเบิดบ่เบิดถ้า มันจะมันเต็มไหมจ้ะมันนั่งบ่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวไปสิ้นเดือนพร้อมกัน
พร้อมกันก็แม่ซี่ทางอุบลแม่อันนี้ก็อุบลเด้เจ้าค่ะ
มา
แม่ซี่มาแต่อุบล
เป็น FC มาจากอุบลเพิ่นมา
จ้า เดี๋ยวเมซี่สิมาอูจากอุบล3คน
อืมค่ะ
สิ้นเดือนนี้ละเขาจะมา
ก็สิพอดีพ่อได้เอามาส่งขึ้นมา
เอามาอาตมาก็สิลงไปส่งอีกรอบนึง
ค่ะ
ไปพร้อมกันตามสบายเลยบ่ต้องนั่งยืนนั่นละขาบ่ดีเท้าบ่ดี
ค่ะ
ตามสบายสาธุหลายๆสาธุมาแต่ไสนี่คือแวะมาตั้งใจมา
ค่ะ มาตั้งใจมาแต่สังคมเลยเจ้าค่ะมาตั้งใจมาหาพระอาจารย์เลยค่ะ
มาเลย
ตั้งใจ
สาธุคุณแม่อยู่ไสอยู่นำกันบ่
ค่ะเฮ็ดร้านทำหน่อยเพิ่นนั่นแหล้วแต่ว่าทันได้แล้วดอกเขาแต่ได้มุงหลังคาเจ้าค่ะ
บ่ ดีแล้วดีแล้วหลังคาหยัง
ค่ะ สังกะสีเจ้าค่ะสังกะสีมันเป็น ศาลาน้อยแบบเอาไว้สวดมนต์น้อยๆนะเจ้าค่ะกับเสาเก้าต้นนึงเจ้าค่ะอาจารย์
เหลือกินแล้วยังว่าอยู่
ค่ะ
มีที่ของเฮาหาไร่10ไร่นี่เหลือกินแล้ว
ค่ะ
ปลูกต้นไม้มันร่มรื่นโลดเดี๋ยวหลวงพ่อแล้วว่าเดี๋ยวมาเอง
จะ ค่ะ
เราปลูกต้นไม้ไว้ให้มันร่มรื่นไว้ให้มันเขียวไว้
ค่ะเพิ่น
เขียวทั้งปีชุ่มชื่นทั้งปีเดี๋ยวมาเองแล้วว่า
ถามเพิ่นด้วยกันล่ะอาจารย์ถามเพิ่นว่า
เดี๋ยวมาเอง
พระอาจารย์อันแอดสิเฮ็ดอัน ร้านทำน้อยๆให้แม่ชีมันสิมีอุปสรรคมันจะไปยากอะไร มันจะไปยากอะไรเพิ่น
ปลูกให้มันร่มรื่นไว้
อ๋อเจ้าค่ะ
ร่มรื่นไว้ เดี๋ยวมาเอง
โอ้เพิ่นเก็บเม็ดมาเด้อาจารย์นะแม่ต้นนี้ก็เพิ่นก็เก็บเม็ดมาเพาะแล้วก็เพาะแล้วแล้วก็เอาไปคืนทางนั้นอีก
บอก
เอาไปส่ง
เอาไปขึ้น
บ่แม่นพอดีเขาบ่มีนะเขาเจ้าโทรหาว่ามีต้นอัชชาพอหลวงพ่อให้เอาปลูกต้นอัชชาหม่องเนี่ยหม่องพุทธเจ้าวาดอยู่วัดป่าศรีวิไลน่ะ
อ๋อ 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 ค่ะ
ให้ปลูกต้นอัชชาปรณิโคต
อ๋อ
พอดีเขาก็โทรหาวัดนั้นวัดนี้บ่มีพอดีวัดเฮามีพอดีเขาเลยถามมีบ่มีเอ้าพอดีเลยเอาไปร่วมสร้างบารมีนั่น
โอ้ ค่ะ
ประมาณ30ต้น
ค่ะ
คันบ่เบิดรถก็เอา
เดี๋ยวเพิ่นไปบูรณะ
ใส่คันนี้ก็ได้ตัวอาจารย์
เอามา
เออแม่ซี่ก็อยากได้
เอาแม่เอาที่ล่ะ
เอามาร้านทำจักสองต้นจักคู่
เอาดิเอาดิเลือกเอาเลย
ลูกก็ขอกับพระอาจารย์ครูนะ
ขอแล้ว
มันยากหยังเอาที่ล่ะ เอาเลยเอาเลยไป
ค่ะ
แม่ก็ขอแล้ว
ไว้ นี่เอารถนี่ต้นงามๆ
ขอเป็นโฮมเป็นเงาจัก
ได้ดิ
นั่นๆ
นี่อาตมาเอาดินออกว่ามันสิหนักเกินไปเพราะว่าสิใส่ขั้นนั้นน่ะนะ
ซื้อเอาซื้อ อ๋อค่ะเจ้าค่ะ จ้าสาธุอาจารย์สาธุ
นี่เลือกเอาเลยนี่เอาต้นงามๆ
โอ้สิล่มสิเลื่อนกับวันนี้ละ
แล้ว
ร่มรื่นแล้ว
ขอเพิ่งบารมีพระอาจารย์นำกับปู่ใหญ่เฮาแล้วเนาะขึ้นรถ
เอาไอ้ เพิ่นมักว่าไปหมอกไปไม้ซุ้มเข้าไปรดหญ้าเยอะซุ้มซุ้มซุ้มเข้าไป
ค่ะ อืม
ให้ชุ่ม
ให้ชุ่มหากัเพิ่นเนาะอืม
ม กน้ำ มักน้ำ
อืม
ทางซ้ายเลยแม่
มักน้ำโอ้
อืม
ทาง
ย่านล่ม
อืม
ไหน
ตีเด้เฮ็ดจังได๋ล่ะเนาะนอนลงนะ
เอาแอบๆนอนเอาอาจารย์
นอน
นอนเอา
อันนั้น
บ่จ้ะ
เนี่ยใส่อันหนาด้านถ้ำเฮาเนี่ย
เพิ่นมักโล่งเด้
เออ
มักแดด
จ้ะ
ใส่หนาด้านถ้ำเฮาพอดีพอดี
เออ
นอนลง
เออจังซั่นจังซั่นเออลมสิตีเพิ่นเออ
เดี๋ยวมีโอกาสจะแวะไปเล่นน้ำอยู่ดอก
เจ้าค่ะเจ้าค่ะโอ้ยยินดีต้อนรับ
สั่ง
สังคอมค่ะ แต่ว่าเฮาอยู่โพนวิสัยแต่มันติดสังคอมจังซี่นะเจ้าค่ะ
อ๋อบ่อยาก
มันสิขึ้น
ส่ง GPS ไปดอก
ค่ะขึ้นอำเภอโพนพิสัยที่สิส่งที่อยู่ให้พระอาจารย์ทาง
เฮามีนั่นอยู่ดอก
ไลน์ ค่ะ
มีโทรศัพท์อยู่บ่อยาก
ค่ะนี่แหละค่ะสำนักปฏิบัติธรรมเนาะค่ะ
เออ
FC แฟนช่องอยากเดินทางมาปฏิบัติธรรมก็เดินทางมาได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะนำพระอาจารย์แจกเพิ่นเงียบสงบที่กดแชร์ไปเด้ออาจารย์ เห็นอาจารย์คนมากรรมฐานหลายๆก็ซอยกดแชร์ไปพี่น้องเฮาสิได้มาร่วมย่างกรรมฐานเนาะอาจารย์เนาะ
ร่วมสร้างบารมี
ค่ะ
ฝึกใจเจ้าของนี่แหละ
ค่ะ
ง่ายๆฝึกจิตฝึกใจเฮา
ค่ะ
นอกจากทานนอกจากศีลแล้วเฮาต้องมีการภาวนานำ
ค่ะ
ครูบาอาจารย์ว่าให้ทานก็สิรวยรักษาศีลก็สิสวย
ค่ะ
ภาวนาสิได้มีปัญญา
ค่ะ
บ่แม่นสวยเรามีปัญญาบ่ได้
ค่ะสวยสวยบ่มีปัญญาก็บ่มีประโยชน์เนาะอาจารย์
ต้องมีปัญญา ต้องมีปัญญานำมีปัญญาหมายความว่ารู้จักอันใดเป็นโทษเป็นโทษอันใดเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่แม่นว่าเห็นโทษเป็นถูกบ่แม่น
ค่ะ
คนมีปัญญา
ค่ะ
ยัง
ขอฟังอีกรอบนึงแน่อาจารย์คือม่วนแท้สวยต้องมีเป็นหยังก็ค่ะ
อ๋อให้ทานก็รวย
ค่ะ
รักษาศีลก็สิสวยพอสวยแล้วก็ต้องมีปัญญานะมาต้องมาภาวนา
ค่ะโอ้
สิได้มี
สาธุค่ะ
มีปัญญา
ค่ะ
ฉลาด
ค่ะ
แล้วก็มีศีลมีธรรมนำ
ค่ะ
พอเฮารักษาศีลได้มา
จ้าอาจารย์
รักษาศีลเกิดเป็นมนุษย์
ค่ะ
คนเฮาเกิดเป็นคนได้ก็เพราะรักษาศีลมาเฮาเคยเฮ็ดมา
ค่ะ ค่ะ
เคยรักษาศีลหามาบริสุทธิ์จึงเกิดเป็นคนได้นะ
ค่ะ
มันต้องมีเหตุ
ค่ะ
พระเจ้าว่ามีเหตุทุกอย่างล้วนแล้วเกิดจากเหตุอันที่เฮาเป็นคนสมบูรณ์จังซี่
ค่ะ
เฮาเฮ็ดมา
ค่ะ
เฮารักษาศีลมาแล้วบัดนี้เฮาต้องเอาศีลต่อศีลเอาบุญต่อบุญเอาดีต่อดี
ค่ะ
ฉะนั้นเฮาก็มาศึกษาเอาฝึกจิตฝึกใจนี่สำคัญ
ค่ะ
หลวงตามหาบัวว่าดวงจิตหัวใจนี่สำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
การฝึกใจถ้าใจดีเฮ็ดหยังก็ดี
เจ้าค่ะ
เห็นว่าล่ะ
เจ้าค่ะ
ถ้าใจบ่ดีนี่ย่างผ่านก็เครียดหน่อย
ค่ะ
ถ้าใจดีดีจังเฮ็ดจังใดก็ดีผู้ใดว่าจังใดก็บ่เป็นหยังใจมันดีเด้
ค่ะ จ้ะ
ถ้าใจบ่ดีเฮ็ดจังใดก็เครียดก็ศูนย์
จะเป็นความอาจารย์ไว้เลย
เอาแต่ใจมันหายเนาะเขาบ่เฮ็ดอีหยังก็ว่าให้เขาเด้อ ศูนย์เป็นคือกันนะบ่แม่นแต่ว่าเฮ็ดได้นะแต่ว่าเฮาพยายามเฮ็ด
ค่ะ อ่า
ครูบาอาจารย์พยายามฝึก
ค่ะ
ก็เบิ่งเจ้าของเจ้าของก็เป็นทั้งสัตว์ล่ะ สาธุได้หลาย เอาไปเอาที่ล่ะนี่หลวงพ่อให้ปลูกได้ต้นไผ่ป่าเนี่ย
อ๋อค่ะ
ให้น้ำไปปลูกข้างซ้านี่เหมาะเลย
ค่ะ
โอ้ย
เป็นที่ว่า
ยกไปยกไป
ขอคนหลายเลย
อ๋อดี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 เลย
เอาแบบ
อันนี้สามารถพอจากเม็ดได้นี่
จ้าอาจารย์
มันตายขุย
ค่ะค่ะ
เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก
สู้เอา
ต้นไผ่นี่บ่เป็นหยัง
ค่ะ
โอ้แต่โอ้ยานมันซ้ำอยู่เด้
นั่นเหรอค่ะอาจารย์
เอานอนลงดีกว่านอนลง เอานอนลง
นี่ว่าอย่าขอพระอาจารย์หลายๆ อยากอาย
ไปเลย ไปเลย เอาจักต้น กกไผ่เนี่ยดี ดี ดีหลาย เป็นอัจฉริยะ
จ้ะ โอ้
เพราะไงละว่าผู้ใดปลูกกกไผ่บำเพ็ญต้นไผ่นี่จะเป็นอัจฉริยะ
นอนคือกันบ่คะอาจารย์
นอน เพราะว่ากกไผ่นี่เฮ็ดได้ทุกอย่าง
ค่ะ
กินก็ได้
ค่ะ
เฮ็ดหยังก็ได้ ค่ะ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานได้เบิด
จ้ะ
อัจฉริยะจะบอก
เบิ่งแต่บ่อนนั้นแอม บ่อนแอมนอนพระอาจารย์เพิ่นก็เอาแต่ลำไผ่เด้ค่ะ ลำไผ่
เอาสแลนคุ้มไปเป็นหยังล่ะ
ค่ะ
นี่โตนมัน มันสิบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง แต่ว่าเพราะบ่ได้โตนเต็มๆ เนาะ
ค่ะ บ่ได้โดนหรอกอาจารย์ เพราะว่าลมสิกายอยู่เจ้าค่ะ
เออ ลมกายอยู่
อ๋อ ได้แนวฮอดได้แนวไป
ปลูกเลย ปลูกมักน้ำน้ำท่วมบ่ตาย
ค่ะ
ค่ะ มักคือหยังนี่ กอไผ่นี่ ไผ่หนาม
ค่ะ พี่น้องป้องปายคะ สำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ ภูมิมาย่ำ ถ้าทางพรพารวยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ 596 67 ล่าง เน้นๆ เอาไปรวย เอาไปเฮ็ด เอาไปสร้างค่ะ พี่น้องค่ะ จังใดกะทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ คักค่อยนำเสนอฝากตอนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ สู่คู่สู่คนค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า